ตรงนี้เป็น อิฐเก่านะอิฐเก่าแล้วตรงนี้เพราะว่าจะอยู่ต่ำลงไปจากพื้นดิน แต่นี่โอ้โหต้นไม้คุมหมดแล้ว แต่เดิมเนี่ยเขาขุดแล้วผมเห็นนะยาวไปถึงนู่นก็ไกลมากยาวไปเลย อันนี้คือต้นไม้ขึ้นคลุมหมดแล้ว แต่พื้นผิวที่ต้นหญ้าขึ้นคลุมไม่หมดเราก็เห็นอยู่นะครับนี่ เห็นอยู่เนาะ เนี่ยอิฐปูตะแคงนะครับแล้วเขาก็เลยบูนะ
สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ที่วัดธรรมิกราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับวันนี้เป็นวันที่ 4 กันยายน 2564 นะ ที่มีการเริ่มปลดล็อกบางส่วนแล้วนะครับเกี่ยวกับการนั่งทานอาหารในร้านได้นะก็ ทานกันอย่างหลวมๆอ่ะไม่แน่นมากอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยมาเข้ามาในอยุธยาด้วยนะ ตรงนี้ด้านหลังผมเนี่ยคือบ่อน้ำโบราณนะ ซึ่งจากการขุดสำรวจทางโบราณคดีเนี่ยเขียนไว้นะบอกว่า บ่อน้ำแห่งนี้เดิมเนี่ยอยู่นอกวัดธรรมิกราชนะครับ แล้วก็น่าจะมีความเชื่อมโยงความสัมพันธ์ในการใช้ในชุมชนและสังคมในสมัยอยุธยา นะแล้วก็มีการใช้เรื่อยมานะครับ ตั้งแต่อยุธยาจนถึงปี 2500 ก็ยังมีการใช้อยู่นะ เป็นบ่อน้ำที่ กลมๆนะฮะแล้วก็มีอิฐนะ ส่วนด้านบนนี้นะครับก่อขึ้นมาใหม่นะฮะ ด้านล่างเราจะเห็นเป็นซากอิฐอยู่นะซากอิฐเก่าอยู่นะครับ แถบนี้ก็คือว่ามีชุมชนนะเพราะว่าติดวังแล้วก็มีตลาดในสมัยอยุธยาด้วยนะครับแล้วใกล้ๆกันนะครับตรงนี้นะครับก็คือด้านหน้าผมเนี่ย จะมีซากของถนนโบราณอยู่นะครับชื่อว่าถนนหน้าวังตราหรือถนนหน้าบางตรา นะครับเป็นถนนโบราณนะกล่าวกันว่าเป็นถนนสายปฏิวัติอ่ะผมเคยพามาชมแล้วนะเวลามีการช่วงชิงอำนาจเนี่ยจะใช้ถนนเส้นนี้ ในการเดินทัพมานะก็มีบันทึกในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ พระยามหาเสนานะครับขี่ช้างเผือกนะครับชนช้างกับ พระศรีสินนะฮะในช่วงที่พระศรีสินทำกบฏในสมัยพระมหาจักรพรรดิก็บอกว่าใช้ถนนเส้นนี้เช่นกันนะ วันนี้ก็เลยมานั่งดูนะเพราะว่าเขาปลดล็อกเริ่มให้ ทานอาหารได้แล้วนะในอยุธยานะนั่งร้านได้แต่ก็นั่งหลวมๆนะอย่านั่งแน่นมากนะครับ เลยพามาชมเล็กๆน้อยๆนะครับพอดีเข้ามาแล้วก็เลยแวะเข้ามาหน่อย วัดธรรมิกราชก็สามารถไปกราบพระได้นะครับ
สำหรับท่านที่มาวัดธรรมิกราชแล้วอยากมาชมนะฮะก็จอดรถไว้บริเวณตรงนี้นะครับเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยเข้ามาตรงนี้แล้วก็จอดรถแล้วก็เดินมาฝั่งนี้ครับเราจะเห็นเนี่ย มีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับโอ้กว้างใหญ่มากฮะ ส่วนถนนโบราณนะครับจะมาดูซากก็ให้มาทางนี้ครับเฉียงขึ้นมานะตรงนี้ผ่านสถูปเจดีย์บรรจุอัฐิ ที่เขาทำไว้นะของชาวบ้านครับ บริเวณตรงนี้ครับ ตรงนี้ จะมี ซากอิฐอยู่นะครับ ปูพื้น ตรงนี้น่าจะปูใหม่นะ เพิ่มเติม ยาวไปด้านโน้นนะฮะ นี่แหละครับ ถนนหน้าวังตรา นี่ครับเขียนป้ายกรมศิลปากรไว้ด้วยนะ เป็นถนนเลียบกำแพงพระราชวังด้านทิศตะวันออกครับ ลักษณะเป็นการปูอิฐตะแคง กว้างประมาณ 12 เมตร รองรับการสัญจร ของพาหนะขนาดใหญ่ได้นะครับ ก็คือเส้นนี้นี่ครับ ที่มีประวัติว่ามีการ ชิงอำนาจกันนะแล้วก็ทำยุทธหัตถีกันตรงนี้นะฮะ มาที่วัง นี่คือลักษณะการปูอิฐนะ จะปูอิฐตะแคงขึ้นมาครับ ทำให้มีความแข็งแรงของถนนมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าปูอย่างนี้ แต่สิ่งที่สูญเสียก็คือว่าเราจะต้องใช้อิฐจำนวนมากเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่า ปูนอนลงไปเนี่ย มันใช้อิฐน้อยจริงนะครับ แต่ความแข็งแรงมันจะน้อยกว่า แบบนี้แข็งแรงมากกว่า ตรงนี้ปูใหม่นะ ส่วนถ้าเกิดว่าของเก่าอยู่ด้านโน้นนะ ที่มีต้นไม้ขึ้นคลุมอ่ะเพราะว่าเขาขุดลงไปด้านล่าง ตรงนี้น่าจะได้รับการบูรณะใหม่นะครับ แนวนี้ก็เป็นแนวกำแพงพระราชวังหมดเลยนะฮะ ยาวเนี่ย แล้วก็ถนนหน้าวังตากว้างอย่างเงี้ย กลุ่มศิลปากรให้ข้อมูลนะครับว่ากำแพงพระราชวังชั้นนอกตรงนี้ครับ สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะ มีความสูงประมาณ 4 เมตร หนา 3 เมตร มีเชิงเทินสำหรับเป็นทางเดินกว้างประมาณ 1.5 เมตร ตัวนี้เขาก่อใหม่นะครับบูรณะ ผมเดินมาเรื่อยๆนะ มาสุดทางตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาก่อบูรณะไว้ถึงเพียงแค่นี้นะ นี่ฮะ มันจะสูงขึ้นเห็นไหมฮะ ตัวนี้สูงขึ้นมาเพราะว่าเขาก่อบูรณะขึ้นมาใหม่ให้เห็นเป็นเส้นทางถนนนะ ส่วนตรงด้านล่างตรงนี้ที่ยากขึ้นเนี่ย ตรงนี้ เป็น ถนนเดิมเลยนะ จะอยู่ด้านล่างเพราะว่าเขาขุดลงไปแล้วเขาเจอ นะ เป็นซากอิฐปูพื้นน่ะ ถนนโบราณเลยครับ ถนนตรงนี้ ตรงนี้เป็น อิฐเก่านะ อิฐเก่าแล้วตรงนี้ เพราะว่าจะอยู่ต่ำลงไปจากพื้นดิน แต่นี่โอ้โหต้นไม้คุมหมดแล้ว แต่เดิมเนี่ยเขาขุดแล้วผมเห็นนะยาวไปถึงนู่นก็ไกลมาก ยาวไปเลยอ่ะ อันนี้คือต้นไม้ขึ้นคลุมหมดแล้ว แต่พื้นผิวที่ต้นหญ้าขึ้นคลุมไม่หมดเราก็เห็นอยู่นะครับนี่ เห็นอยู่เนาะ เนี่ยอิฐปูตะแคงนะครับแล้วเขาก็เลยบูนะปูขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งอ่ะเพื่อให้เห็นว่าการปูอิฐเป็นยังไงนะฮะที่ผมถ่ายให้ดูตอนต้น
สำหรับท่านที่จะเดินทางมาที่วัดธรรมิกราชก็เดินมาชมกันได้นะครับบางท่านก็เข้าไปกราบพระ แล้วก็ไม่รู้นะครับว่าจะมี โบราณสถานจุดอื่นๆที่น่าสนใจอยู่นะ บ่อน้ำโบราณนะครับแล้วก็ถนนนะถนนโบราณเลยนะ เรามาเดินเล่นดูครับถ่ายรูปไปที่ระลึกนะ ครับขอบพระคุณการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ